สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า นะคะ วันนี้น้องๆเข้ามาอยู่ที่กองร้อยนะคะ หรือว่าหน่วยฝึกเราได้เป็นระยะเวลา สาม วันแล้ว เราไปแอบดูน้องๆกันนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไร เชิญรับชมเลยค่ะ อ๋อ ก่อนอื่นอย่าลืมใส่แมสนะคะ เข้าเลย อยู่ในช่วงชั่วโมงการอบรมนะคะ ของวันที่ สาม ของการเข้าฝึกหน่วยฝึกมทบ สี่สิบห้า นะคะ ไปชมกันค่ะ อันนี้จะเป็นการแนะนำครูฝึกค่ะ ของน้องๆนะคะ
You hate your boyfriend's obsessions about doing sports, being cruel. He does everything but think of you, and you hate your colleague's promotion, but he was way better than you, and now you're colleague boss. So do you like this? Come and get it. Now this party's ready to begin. You neurotic, you can't control everything.
เดี๋ยวเราไปชมที่พักของน้องทหารใหม่กันนะคะ
Sometimes I'm gentle, sometimes I'm a punk. So you love your sister, but I like to fuck your mom. Please forgive my sincerity. I feel so unpredictable, 'cause it's like rolling
ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ถ้าน้องทหารเจ็บป่วย เราก็ยังมีห้องพยาบาลด้วยนะคะ ไปชมกัน นี่ค่ะ ห้องปฐมพยาบาลของน้องทหารใหม่ ไปดูกัน สวัสดีค่ะ ใครดูแลห้องนี้คะเนี่ย อ่า สวัสดีค่ะ มีคนไข้กี่คนคะวันนี้
เนี่ยหนึ่งคนครับจะพาไปโรงพยาบาลอยู่ครับเป็นอาการปวดท้องครับ
ดูแลอย่างดีไปค่ะ
ใช่ครับ
โอเค ท่านผู้ปกครองไว้ใจได้นะคะ เรามีห้องพยาบาลนะคะ แล้วก็ทีมแพทย์พยาบาลดูแลเป็นอย่างดีค่ะแต่นะคะ
จังหวัดเรานะครับก็จะมีหน่วยรบ
ครูนายสิบวันนี้ปฏิบัติหน้าที่อะไรคะ
นะ
วันนี้เป็นเอ่อครูนายสิบประจำหมวดสี่ครับ
ของมทบสี่สองมทบสี่หก นะครับ รับผิดชอบอยู่
เรียบร้อยมาก
ทางโซนใต้
เนี่ย
มาจากท่าฉางสุราษฎร์ธานีครับ
สมัครใจมา
สมัครใจมาครับ
อ๋อ สมัครใจมา คิดถึงบ้าน
คิดถึงมาครับ
คิดถึงบ้าน คิดถึงใครบ้าง
ถึงไหม
คิดถึงแม่ น้ำตาจะไหล อยากจะฝากอะไรถึงแม่บ้าง
ไหนไม่ต้องพูดเลยครับคิดถึงแม่เลยคิดถึงแม่มากเลยเลย
ตั้งใจฝึกครับตั้งใจฝึกนะ
ไปรู้ครับชื่อเล่นชื่อเก๋ครับ
สมัครใจมาไหมคะ
สมัครมาครับ
สมัครมา วันนี้จะฝากอะไรถึงคนทางบ้านบ้าง
ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะอดทนรอครับ
อดทนรอเดี๋ยวจะมี open house แล้วอดทนอีกนิดนะคะอ่า มีตัวตึงไหมมีเขาเลือกตัวตึงในที่กันยัง มีไหม
ชื่อธีรพัฒน์เต็มพูดครับ
บ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่พัทลุงครับ
พัทลุงแล้วทำไมเลือกมาไกลจังอ่ะ
ผมมาอยู่ที่พังงาครับ แล้วก็พอไม่มาเด็กที่นี่ครับ
อ๋อยีบ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ไม่ ไม่เป็นอะไร
มีมีอยากหนีไหม
ไม่ครับ
ไม่นะเดี๋ยวจะอีกเจ็ดวันจะมาหาน้องใหม่นะคนนี้
ครับ
มีรหัสไหมรหัสไหม
เอสิบครับ
ไม่มี อ่า เอ หนึ่งศูนย์เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกรอบหนึงนะจะฝากอะไรถึงคนทางบ้านไหม
ไม่กว่าครับ
ไม่ฝากด้วยไม่ฝากด้วยโอ้โหมากครับดีมากครับมีไหมที่ถามสัมภาษณ์สักหน่อยมาจากไหนครับ
กรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพ
แต่อยู่ที่สุราษฎร์ครับ
อ๋อแล้วแฟนอยู่ที่ไหน
อยู่กรุงเทพเหมือนกัน
แฟนอยู่กรุงเทพคิดถึงแฟนไหมฝากอะไรถึงแฟนหน่อยอาหารไปเร็ว
ไม่ไม่มีอะไรฝาก
ไม่มีอะไรฝากฝากถึงแม่ฝากถึงแม่
อ่าแม่ไม่ห่วงนะเพราะว่าออกฝึกกู้ภัยบ่อย
อ๋ออยู่กู้ภัยด้วย
ดับเพลิงกู้ภัย
โอเคอ่ะสู้สู้ไหม
ส่วน
สู้ครับโอเค พ้นกันไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศการฝึกในวันที่สามนะคะเดี๋ยววันต่อไปอีกห้าวันเราจะมาชมกันใหม่นะคะว่าน้องๆเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ